บันเทิงต่างประเทศกันบ้างดีกว่านะคะ กลุ่มพิทักษ์สิทธิสัตว์ค่ะยังคงเดินหน้าประท้วงกระเป๋าแบรนด์ดังอย่างต่อเนื่องนะคะ ขณะที่สุดหล่ออย่างทอม ครูสค่ะ ก็เอาใจคอหนังเตรียมทำหนังภาคต่อ Mission Impossible แล้ว แต่ก่อนอื่นเราไปดูภารกิจช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ของคุณแม่โจลี่กันก่อนค่ะ
အန်ဂျလီနာဂျို လီပစ် ဦးဆောင်တဲ့ အဖွဲ့အား ဒီကနေ့ ညနေပိုင်းမှာ နေပြည်တော် ရှိ နိုင်ငံတော်သမ္မတ အိမ်တော် ဧကန်မ ဆောင်မှာ လက်တွေ့
นางเอกปากอิ่มแองเจลิน่าโจลี่เข้าพบประธานาธิบดีของพม่านายเต็งเส่งเมื่อวานนี้ระหว่างเดินทางมาพม่าเป็นเวลา
ဒေါက်တာ ဇော်မြင့်
4 วัน ในฐานะทูตพิเศษของสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติโดยโจลี่มีกำหนดหารือกับองค์กรเพื่อสิทธิของผู้ยากไร้ในรัฐยะไข่
တွေ့ဆုံ ပွဲကို ပြည်ထောင်စု ဝန်ကြီး ဒုတိယ ဗိုလ်ချုပ်ကြီး ဝေလင်း
เพื่อรับรู้ปัญหาและหาทางช่วยเหลืออย่างถูกต้อง นอกจากนี้นะคะ ช่วงนี้โจลี่ยังยุ่งอยู่กับการเตรียมงานหนังเรื่องใหม่ที่จะปักหลักถ่ายทำในประเทศกัมพูชาอีกด้วยค่ะ
နေပြည်တော်ရှိ လွှတ်တော် အဆောက်အအုံ ဇမ္ဗူသီရိ ဧကန်မ ဆောင်မှာ
ส่วนพระเอกซุปตาทอม ครูสก็ยังคงเดินสายโปรโมทหนัง Mission Impossible ภาค 5 Rogue Nation ตัวเป็นเกลียว ล่าสุดก็โผล่มาทักทายคอหนังแดนกิมจิ พร้อมหยอดคำหวานว่าดีใจที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งค่ะ และแม้หนังภาคนี้จะเพิ่งเข้าฉาย แต่พระเอกสุดหล่อที่ควบตำแหน่งผู้อำนวยการสร้างด้วยก็เผยในรายการ The Daily Show ว่า เตรียมการสร้างหนัง Mission Impossible ภาค 6 ไว้แล้ว โดยคาดว่าจะเปิดกล้องถ่ายทำได้ราวกลางปีหน้าค่ะ ปิดท้ายด้วยผู้แทนองค์กรพิทักษ์สิทธิสัตว์หรือพีต้าที่มายืนถือป้ายประท้วงอยู่หน้าร้านแอร์เมสกรุงโตเกียว โดยสาวสองคนก็ลงทุนทาตัวเป็นสีเขียวและวาดลวดลายให้เหมือนจระเข้นอนจมกองเลือด เพื่อเรียกร้องให้แบรนด์แฟชั่นดัง หยุดนำหนังจระเข้มาทำเป็นกระเป๋าค่ะ โดยการประท้วงของพีต้าเกิดขึ้นหลังดารารุ่นใหญ่เจนเบอร์กิน ออกมาเรียกร้องให้แอร์เมสถอดชื่อของเธอออกจากการเป็นชื่อรุ่นกระเป๋าเบอร์กินอันโด่งดัง เพราะเห็นว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์ ขณะที่ชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งที่มายืนดูการประท้วงบอกว่า เพิ่งจะรู้ว่าที่มาของกระเป๋าแอร์เมสรุ่นดังคืออะไร และคิดว่าการออกมาเรียกร้องน่าจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ส่วนอีกคนกลับเห็นว่าการเปลี่ยนชื่อรุ่นกระเป๋าย่อมส่งผลต่อยอดขายกระเป๋าได้เหมือนกัน เพียงนั้นก็คงไม่มีผลในระยะยาว เพราะคนที่อยากได้ก็ยังคงจะมาอุดหนุนอยู่ดีค่ะ